ไหนเบิ่งกัน กินข้าวเก่งติ แม่อย่าป้อนหลายเด้อ
เอา อันกินแล้ว กินไปแล้ว
โอ้
ถ้ากินผู้เดียว กินอิ่มไปแล้ว แล้วอาบน้ำให้หั่นน่ะ มา
อ้วน
ดึงที่นอนลงมา นอนแล้ว
ไงน่ะ
มา
โอ้ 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 ปูที่นอนแล้ว
อีแปงที่นอนแล้ว มา
โอ้ย เอานอน นอน เอานอน โอ้
มานอนนี่นอน
เอามาชวนเราไปนอนด้วยสิ
เอาปลา เอาปลาตายแล้ว
นอนด้วย
นอนด้วย
คือตุยขึ้น
<laughs>
ว่ามาคุยกับพวกพี่ๆ ก่อนเร็ว คิดถึง
คุยกับพี่ๆ ก่อนเร็ว เอา
เร็ว เร็ว
เอามา เอาโทรศัพท์ไปคุยลูก เอา
เอาไป
เอาโทรศัพท์ไปคุยนะ คุยกับพี่ๆ นะ
คุยอ่ะ
ทำอะไรอยู่
เย็บผ้า อะไรอยู่
นะ
เอวาทำอะไร
ลูกอย่าจิ้ม
โอตา
กำลังจะนอน กำลังจะนอนค่ะ
ฮัลโหลกัน ฮัลโหล ใคร
โอ้
อยู่เหรอ
ฮัลโหล ใครอ่ะ
ไม่ต้องเอาไปใส่หูลูกอ่ะ
ไม่ต้องใส่หู
ไม่ต้องใส่หู
มันไม่เห็นหน้า ใส่หูน่ะ
ไม่ว่าขอดูหน้าได้ไหม
เออ ขอดูหน้าเอวา น่ะ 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 เอาแนบใส่หูแล้ว <laughs> น่ะ ไม่ต้องเอาใส่หูลูก เอามามองอย่างนี้นะ
เอ๊ะ
เออ
แล้ว
ไอ้อ้าย
อันนี้ใคร อันนี้ใคร
หญิงหญิง
อันนี้ใคร อันนี้ใคร
นี่
เอา อันนี้ใคร อันนี้ใคร พี่ว่า อันนี้ใคร ว่าอันนี้ใคร
ใครวะ มันจะบอก
เกด เกด เกด
ใช่เกดไหม ใช่เกดไหม
ป๊าป๊า หม่ามี้
อันนี้ใช่เกด
โอ้ย มันจำได้ มันบอกชื่ออยู่
บายบายแล้ว
ไอ้อ้าย ไอ้อ้ายจ๋า
ไม่ได้
ไอ้
อันนี้จับขึ้นสมองเลย
จ้ามาดู
ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
ขอดูหน้าหน่อย มาทำอย่างนี้มาทำอย่างนี้มาจับออกมาอย่างนี้
ฮัลโหลใคร
มาให้ยายดูสิ
ยายใบหรือเปล่า
กล้อง ไม่ได้สี
มาดูเกสมาจับโทรศัพท์แบบนี้
โอ้ยายใบก็มีเหรอนั่นน่ะยายใบด้วยหรือเปล่า
มาดูเกสมาจับโทรศัพท์แบบนี้จับออกแบบนี้
หืม
เออออกไกล
ใบด้วยเหรอ
โทรศัพท์แบบนี้
ๆอ๋อ เอาหัวละชอบวางก่อน
แบบนี้มาจับโทรศัพท์
ไอ้ ไอ้
เออไอ้มาคุยสิไอ้
ไอ้ว่าคุยกับเขาหน่อย โทรศัพท์ มาจับโทรศัพท์แบบเนี้ยแล้วมา
ไอ้ไอ้
โอ้ย
ไอ้
เกต้องมาฟังคนเกต
กินข้าวกับอะไรคะ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ถามดิ
เอ้ย
อุ้ย
เอ้า
นี่นี่นี่เดี๋ยวมามีทำอันนี้ดีกว่า ไหนดูซิเรา
วางแล้ว